กองทัพอะไรครับ
กองทัพไดโนเสาร์ครับ
อุ้ยเยอะไหมครับ
งูเห่า
ตัวยาวที่สุดครับ เฮ้ยเฮ้ยจะหยิบถูกหรือเปล่าอุ้ยตัวนี้ชื่ออะไรครับ
โท ซอรัส
อะไรรัดๆนะคะ
ครับ แคนโทซอรัส
อุ้ยตัวนี้กินพืชหรือกินสัตว์อะลูก
โอ้
กินพืช สวัสดีครับ ตอนนี้มันกำลังจะมารี
อันนี้เอาอะไร
วิว
จะถูบ้านถูนั่น
ไดโนเสาร์ครับ
ไดโนเสาร์อะไรครับ
แต่นี้ชื่ออะไรอ่ะ
อ่าไหนขอดูไหนอันไหนเป็นไดโนเสาร์กินพืชครับ
อุ้ยจริงเหรอ
เฮ้ย
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
เฮ้ย
อุ้ยตัวนี้ชื่ออะไรอะคอยาวจังเลย
ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อุ้ยอุ้ยน้องตะวันหยิบโชว์เพื่อนๆดูสิครับ
ไดโนเสาร์ของตะวันเยอะไหมครับ
เยอะไหมครับ
เยอะครับ
ไหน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 บอกเพื่อนๆสิว่ามีอะไรบ้างอุ้ยอลังการมากเลย
ไหน อ๋อ มีตัวนี้ด้วยครับพี่ตะวันอันนี้
ตัวแรก
เขาเรียกว่าแองคิโลซอรัส
คืออะไรคะ
ไอเกเรรัส
ไหนไหนน้องตะวันโชว์ให้เพื่อนๆดูสิลูก
อะไรตัวอะไรนะครับแองคิโลซอรัส
เอ็งเกเรรัส
แองคิโลซอรัสเนี่ยมันมีหน้าที่ทำยังไงอะคะ
เออ อืม
เอาหาง
หางมันเป็นอะไรหาง
หาง
ลึก
มันเป็น
เป็นยังไง
ตุ่ม
ลูกตุ้มโอ้โห
อุ้ย หางเป็นลูกตุ้ม
แล้ววันนี้มาต่อสู้
ตัวนี้คือ
ไหนตัวไหนต่อสู้ตัวนี้คืออะไรคะ
ตัวโหด
ทีเล็ก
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 ทีเล็กต่อสู้กันเลยเหรอลูก
โอ้ ใช
อุ้ย
่
ข้างหน้าตะวันเป็นกองทัพอะไรครับ
ถ้างูเห่า
กองทัพ
กองทัพงูเห่า
ไม่ใช่ กองทัพอะไรครับข้างหน้าตะวันกองทัพอะไรครับ
กองทัพงูเห่าในกองทัพไดโนเสาร์ครับ
กองทัพอะไรครับ ไปโทรสลัดใกล้ๆหน่อยค่ะ
น้องอันดาจะไปตอบก่อนนะ
อุ้ยตัวใหญ่จังเลยอ่ะไหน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 ดูโอ้โหดูหางสิเขามีความสามารถพิเศษอะไรบ้างครับตัวนี้ตะวัน
ไม่ดู
อืมไหน
ไหนไหนทีเล็กต่อสู้กับใครลูกทีเล็กต่อสู้
แต่อันนี้มันสู้ไม่ได้เพราะว่าอันนี้มันมีใช่ไหมมันขูดอันนี้ใช่ไหม
เหรอ
อ๋อ โอ้
อันนี้วันดูแล กะขวาไปทีหนึ่งจบ
ไหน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 
วาย
อุ้ยอุ้ยอันนั้นคือสู้กันเหรอลูกแล้วใครชนะคะ
นี่
วาย
แองคิโลซอรัสให้คุณแม่ดูหน่อยครับ
มีสองตัวแล้วลูก
โอ้ โหมีกี่
เอลกิโลโซลัส
ไหนไหนไหนขอดูแองคิโลซอรัสเป็นยังไงคะ
ครับ
อุ้ยดูผิวดูผิวผิวเป็นยังไงลูกผิวแองคิโลซอรัส
เป็นของคกเลย
อุ้ยเหมือนกังคกเลยเหรอ
บ๊ายบาย
เพราะว่ามันเขาสันนิษฐานว่าอุกกาบาตมาจากข้างบนอ่ะมันลงมาที่โลกเราอ่ะแล้วก็มันก็ทำให้ไดโนเสาร์ตายครับ
แล้วทำไมเราไม่เห็นอุกกาบาตเลย
อ๋อก็ตอนนี้อุกกาบาตมันยังไม่มาครับ
แล้วทำไม ตอนอุกกาบาตมาสูนมาทำไมเราไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็ตอนนั้นเรายังไม่เกิดนี่ครับก็ตอนนั้นมันมีไดโนเสาร์อยู่ถ้ามีไดโนเสาร์อยู่เราก็ตายสิครับไดโนเสาร์ก็กินเราสิอย่างเช่น ทีเล็กอย่างนี้มันก็จะกินเราดิถ้าเราเกิดมาเพราะมันตัวใหญ่มากเลย ตะวันรู้ไหมมันตัวสูงมาก
พ่อครับ
ครับ
ทำไมพ่อไม่โรยกินล่ะ
เอ้าก็ตอนนั้นมันสูญพันธุ์ไปแล้วไงเพราะว่าอุกกาบาตมันลงมาทับมันตายไปหมดแล้ว พอหลังจากนั้นเราก็เกิดขึ้นมาไง เข้าใจไหมครับ
พ่อครับแล้วทำไมตอนไดโนเสาร์มีแล้วทำไมมันไม่มากัดพ่อ
ครับผม เอ้าก็ตอนนั้นเรายังไม่เกิดเลย
พ่อเกิดแล้วเหรอ
ยังไม่เกิดเลยครับตอนนั้นมัน150 ปีตอนนี้พ่อเพิ่ง30 ปีเอง
เหรอ
ครับผม
ตะวัน
ตัวไหนที่มันมีพลังเยอะที่สุดเลย
ว้าวตะวันจะรู้ไหมตะวันจะรู้
ตะวันจะรู้ไหม
ไหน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 
ตัวไหน
ลองหยิบขึ้นมาดูสิ ตะวันจะหยิบตัวไหนนะเพื่อนๆ
จะหยิบได้ไหม
หยิบตัวไหนหยิบตัวไหนหยิบมา
เฮ้ ยหยิบทีเล็ก
เฮ้ยตัวนี้ทีเล็กของ
ถ้าตัวนี้มาทุกตัววิ่งหนีหมด
จริงเปล่า
ใช่ตัวนี้มันโหดมาก
โอ้ย
เฮ้
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ย แพทูซอรัส ว้ายลูกทีเล็กเฮ้
นี่คือตัวอะไรอ่ะ
ย แพทูซอรัส ว้ายลูกทีเล็กโหดร้ายที่สุดตะวันจับขึ้นมาหน่อยครับ
ตะวันว่าตัวไหนโหดร้ายที่สุด ตัวไหนโหดร้ายที่สุด ว้าตัวเล็กนิดเดียวเอง
นิดเดียวมันก็โดนกินสิ
ตัวไหนตัวไหนดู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 โอ้ย
โหอันนี้
นี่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 
ก็โหดร้าย
มันโหดเพราะว่ามันคาบคนไป
ใช่ ไดโนเทลอน
เฮ้ยจริงเหรอ มันคาบคนเลยเหรอคะ น้องเคยเห็นที่ไหนคะ
ใน
มันคาบคนไปกินเลยเหรอคะ
หนังครับ มันคาบคนไปกินเลยตัวเนี้ย
โอ้ มันเหมือนค้างคาวไหมคะน้องตะวัน
แล้วตัวไหนโหดอีกครับพี่ตะวัน
ตัวนี้บินได้
ว้ายมันกัดอย่างนั้นเลยใช่ไหม
อุ้ยหล่อเลยพระเอก
ต่อไป วายอันนี้ทีเล็ก
โอ้โห
ทีเล็กก็น่ากลัว
อุ้ยอุ้ยจะสู้กันเหรอคะตัวไหนสู้กับตัวไหน
เฮ้ย เว้ยลูกไทเซราท็อปนะน่ะ เดี๋ยวแม่มาแล้วนะโอ้แม่มาแล้ว
เอา ไม่มาใช่ไหมบอสมาเลย
วายแม่ถอยก่อนแม่ถอยก่อนมาเลยเจอเขานะ ว้า เจอ
อุกกาบาตลงมา
ก็เจอเขาเลย
พ่อครับอุกกาบาตลงมาแล้ว
วายอุบาทมามันจะสูญพันธุ์สิ
เฮ้ยกัดเข้าไปที่ขาเงียบ
วาย
แล้วเหรอ
ตาย
อันนี้พระเอก
ไหนพระเอกคะโอ้โหแล้วไหนนางเอกอะลูก มีพระเอกมีนางเอกไหมคะ
มาเลยทีเล็กสู้เข้ามาเลยตึกตัก
อุ้ยสู้กันใหญ่เลย
ทีเล็กว้ายทีเล็กตายแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ว้า ว ต่อฮ่าฮ่าแพ้โทสลัดข้าถึงข้าจะกินผักแต่ข้าก็คอยาวฮ่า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 ข้าจะสู้เจ้า
อย่าพึ่ง
อย่าพึ่งทำไม
มาเป็นแก๊งเลย
ไหนเป็นแก๊งอ่ะ
เจ้า ข้าโดดข้ามาเลย
อย่าพึ่ง
ข้าก็มาเป็นแก๊งเหมือนกัน
ข้ามาเป็นแก๊งมัว
ข้าเดี๋ยวข้าจะเอา นี่มาก่อนเลย
ตอนนี้นะครับแบ่งเป็นสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับ
จะ เจ อเป็นกลุ่มแล้ว
กำลังจะต่อสู้กันแล้วนะครับ
เจ้าโดนแน่เลย
ระหว่างฝั่งพ่อกับฝั่งของน้องตะวันครับ
ไทเทอราท็อปมาแล้ว
เรามาดูนะครับ
ฮ่าฮ่า
ตะวันเราจะเลือกตัวไหนไปสู้ดี
มาเลย
ตัวไหนดีคะ
ลูกตุ้มจัดการเลย
100 ตัวเลย
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ ตอนนี้กำลังจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับทุกคน
ต่อสู้กัน
ว้าวใครครับใครจะเริ่มก่อนครับ
มีหัวหน้าก่อน
หัวหน้าเหรอคนไหนหัวหน้าไหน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 
เอาลูกน้องฟักไปก่อน
โอ้ย
เอาตัวเล็กไปเอาตัวเล็กไปเก็บที่บล็อกฟักก่อน
ไหม
ฮะพูดอะไรอ่ะ
ฮ่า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 
โอ้โห ตอนนี้แบ่งเป็นสองฝ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับดูนะครับ
ตะวันลูกมันหรือหลานมันตัวเล็กๆอ่ะ
ฝั่งซ้ายฝั่งขวากำลังจะต่อสู้
พอแล้ว
ของใครเยอะกว่ากันเนี่ย อุ้ยทำไมของฝั่งพ่อมีแต่ตัวใหญ่ๆแล้วตะวันจะสู้ได้หรอ
ข้าจะกินลูกเจ้าก่อน
อย่า
ข้าจะกินลูก ว้า ข้าตายแล้วข้ากินผักข้าขอไปกินผักดีกว่า
อย่า เงียบเงียบ
ข้าตายแล้ว
อย่า
สรุปใครชนะ
สรุปพี่ตะวันชนะครับ
เย้ตะวัน
ฝั่งตะวันตายไปทั้ง1 2 3
โอ้โหเหรอ
ส่วนพ่อ
ตามตัว
ตายหมดเลย
ฝั่งนี้ตายไม่เหลือสักตัว
6
มา
เลย โอเค
การรีวิวไล่จบลงแล้วครับ
ช่วยกดอะไรครับ
ช่วยกดไลค์ Subscribe ตะวันนะครับ
Subscribe กดกระดิ่งของน้องตะวัน
ฝากกดติดตามช่องน้องตะวันอันดาลูกแม่มิ้มด้วยนะครับบ๊ายบา
ใช่ บ๊ายบาย
ย